สร้างปืนช็อตไฟฟ้านะแล้วก็กด N เลยครับ การสร้างโอกาสการสำเร็จ 10% การสร้างแร่ไอ้ปืนไฟฟ้าก็จะใช้แร่ไปได้200เงินแดง 10,000 เงินเขียว 20,000 กดยืนยันเพื่อการสร้างเพราะไม่มีอะไรเราจะสร้างได้ไงบ้าบอเออ ครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง NANO X2 ครับผมแล้ววันนี้ก็จะพามาสอนโหลด GTA SAN Online บนมือถือเซิร์ฟ APK ครับผมนี่แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟของเขาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็ขอยศแอดมินมานะเราจะได้ไปรีวิวงานได้สะดวกนะท่านผู้ชมนี่มา แล้วเราก็วิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วนี่ก็เป็นของขวัญเด็กใหม่นะถ้าใครยังไม่ได้รับให้วิ่งมาตรงของขวัญแล้วก็กด N รับได้เลยนะครับ รับไปเลยก็ได้รับเงินสดเป็นจำนวน 5,000 บาทพิซซ่า 5 ชิ้นแล้วก็น้ำเปล่า 5 ขวดแล้วก็มือถือ 1 เครื่องท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยเนี่ยเขาบอกว่าตรงที่แก้บั๊กตายเราก็สามารถมากดแก้กด N เพื่อแก้บั๊กได้นะท่านผู้ชม นี่ก็จะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่ ดูดิ skin อย่างเท่ skin เซิร์ฟนะท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นร้านค้ากับตู้ ATM นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทับ BUY หรือว่าร้านค้ามีอะไรขายกันบ้างครับผม เอ้ยพิมพ์ผิด BU ในร้านค้าก็จะตรงนี้ก็จะเป็นร้าน skin นะที่ผมเป็นเปลี่ยนเป็น skin ที่294นะ ผมนี่ผมลง mod ไว้เป็น skin เด็กช่างที่เท่ไงท่านผู้ชมนี่มันก็จะเป็น ATM นะครับผู้ชมเราก็ทับไปเลยนะครับ ใน ATM ก็จะมียอดเงินปัจจุบันแล้วก็ถอนเงินฝากเงินโอนเงินได้ด้วยนะผู้ชมเรา ยกตัวอย่างเช่นฝากเงินนะเราฝากสักอ้าวตังเราเหลืออยู่ 9,000 นะผู้ชมเราฝากไปสัก100 บาทแล้วกันนี่เงินก็จะเข้าไปอยู่ในธนาคาร100 บาทนะผู้ชมนี่ ระบบ ATM ก็ประมาณนี้ผู้ชมสำหรับใครที่ไม่มีรถไปทำงานก็สามารถมาเอารถตรงเกิดเด็กหมายนะมันจะมีรถจักรยานรถอีป๊อปแล้วก็รถสี่ล้อนะผู้ชมจะไม่รู้ว่ารถอะไรเหมือนกันนะมาชมมา เดี๋ยวเรามารีวิวเมนูกระเป๋าเขาดีกว่าว่าเดี๋ยวมาเรียกผมกดไว้ไปเลย อันแรกก็จะเป็นค่าสถานะตัวละครดูได้ทางซ้ายมือบนเลยนะผู้ชมอันที่2ก็จะเป็นกระเป๋าก็จะมีน้ำเปล่า10 ขวดพิซซ่า10 ชิ้นมือถือ2 เครื่องนะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นของ donate ของ donate ก็จะมีพุท donate รถ donate กาชาปอง VIP ซื้อเงินเขียวอาวุธแฟชั่น boombox ก็คือลำโพงนะผมก็ท่าทางการจับมือ10 coin นะฮะท่านผู้ชม ถูกมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็น GPS จะมีบอกสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานที่ทั่วไปก็จะบอกพวกงานพวกสถานที่จุดเกิดเด็กใหม่ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้า1ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้า2ร้านอาหาร1ร้านอาหาร2ตลาดเซิร์ฟโรงพยาบาลร้านขายรถอู่ซ่อมรถแล้วก็สอบใบขับขี่แล้วก็สถานที่อีกมากมายนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ทำงานถูกกฎหมายก็จะเป็นไก่หอยข้าววัวตกปลาขุดเหมืองเก็บแอปเปิลจุดแปรรูปไม้งานเก็บส้มก็เยอะมากๆคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราจะพาไปทำงานเก็บส้มกันเลยนะครับวันนี้ งานผิดกฎหมายของเขาจะบอกจุดหรือเปล่ามาดูกันนะงานผิดกฎหมายของเขาก็จะบอกจุดตามเลยก็จะมีกัญชาโคเคนจกปูนแล้วก็จุดแลกเงินแดงก็ตามนี้เราก็สามารถมาทำงานผิดกฎหมายที่เซิร์ฟนี้ก็ได้แบบหนุกๆท่านผู้ชมไปแล้วเราพาไปทำงานกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจทำกันบ้างไปเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาสถานที่ทำงานเก็บส้มเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้นะท่านผู้ชมกด N เพื่อเก็บส้มนะท่านผู้ชม นี่ครับผมแล้วตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บส้มอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่โคตรดีครับน้องๆแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนี่ก็จะมีหลอดสีชมพูคอยบอกเปอร์เซ็นต์ว่าตอนนี้เราได้เก็บกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP ต่อ EXP ต่อ20ต่อการทำหนึ่งครั้งท่านผู้ชมแอดมินให้ไม้เบสบอลติดไปเรามาหนึ่งคนได้ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราถามแอดมินให้นะว่าแจกทุกคนหรือเปล่า โคตรชิลท่านผู้ชม นี่แล้วตอนนี้แล้วก็มี EXP อยู่40ท่านผู้ชมเราทำไป2ครั้งนะแล้วก็กดอื่นเมื่อทำได้เรื่อยๆท่านผู้ชมเราไม่ต้องวิ่งไปต้นอื่นก็ได้นะเราสามารถทำอยู่ต้นเดิมๆสามารถใช้ auto click ช่วยในการทำได้นะท่านผู้ชมโคตรเท่ครับน้องๆเซิร์ฟนี้ก็ระบบดีมากๆเลยท่านผู้ชม โอเคแล้วกัน แล้วผมจะถือไม้เบสบอลติดไว้ให้ดูนะท่านผู้ชมว่าเท่ขนาดไหนนะ แอดมินให้มา นี่ท่านผู้ชมโคตรเท่มีหนามด้วยดูดิ โคตรเท่อะโอ้โคตรเท่อะ แต่ผมขายนะใครอยากได้มาซื้อกับผมได้ผมขายแค่100 เดียว100 วอมาซื้อได้นะท่านผู้ชมเฮ้ยหยอกหยอกหยอกไปเราไปเจอที่สถานที่จุดต่อไปเลยครับผมเอครับผมมาตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานที่2เป็นที่เรียบร้อยที่เราเลือกมาก็คืองานเก็บแอปเปิลนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นเหมือนต้นส้มเลยนะท่านผู้ชมแล้วเราก็มีตรงต้นแอปเปิลแล้วเราก็กดเมื่อเก็บแอปเปิลได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บแอปเปิลก็ท่าทางในการเก็บแอปเปิลก็จะเหมือนเก็บส้มเลยผมเซิร์ฟนี่เขาเปิดเป็น SS ที่2นะผมถ้าใครอยากรู้ว่าหลอดเลือดเท่าไหร่ก็ดูทางซ้ายมือล่างผมแล้วก็ถ้าเป็นหลอดเสื้อผ้าต้องไปอาบน้ำชมหลอดสีส้มก็คืออาหารหลอดสีน้ำเงินก็คือน้ำนะครับผู้ชมเซิร์ฟนี่เป็น SS ที่2ครับผู้ชมตอนนี้เราก็ทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้ P15 หรือเปล่าผมรู้ไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูใหม่ ก็เหมือนเก็บส้มเลยผู้ชมไม่มีอะไรมากแค่เปลี่ยนชื่อ <laughs> อยากขวามือก็จะบอกไปทางด้านของเวลแล้วก็ EXP ผมแล้วก็เงินแดงอ่ะก็ดูได้เลย ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EXP 20 เหมือนกันนะผู้ชมนี่ระบบทำงานของส้มก็มีคร่าวๆประมาณนี้เป็นสถานที่จุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานอะไรเอ่ยเนี่ย ทำงานขุดเหมืองเป็นที่เรียบร้อยครับนี่แล้วเราก็วิ่งไปตรงที่เหมืองมีสี่ชิ้นอย่างนี้นะแล้วเราก็กดเอ็นเพื่อทุบหินเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำการทุบหินผมหินนี้สามารถเราทุบแล้วเราได้แร่ฮีมาไทเราสามารถทำ ไปทำอะไรเอ่ยวะไปทำได้ด้วยเราไปทำอาวุธท่านผู้ชมนี่ก็ติดขัดขัดบ้านนะ แอดมินได้เสกรถรุ่นอะไรก็ไม่รู้มันขับอยู่นะทำหนึ่งครั้งก็จะได้ P 20ท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเราจะใช้ไม้เบสบอลตีไปโดยแอดมินบอกว่าตีครั้งเดียวแตกเลยเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะลองตีไหม นี่โอ้โหโคตรเท่ทำลองดูดิเท่จริงๆอะ ก็อย่ามาลืมหรือว่า donate เซิร์ฟนี้ก็ได้นะผู้ชมนี่ไปแล้วเราก็กดฟาร์มต่อได้เลยนะ <coughs> การใช้การ craft พวกนี้ต้องใช้แร่เฮมาไทเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าของ craft วุธมีอะไรกันบ้างท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราฟาร์มอะไรให้เสร็จก่อนละกัน เดี๋ยวถือเสร็จกันไป โอเคไปเดี๋ยวไปเจอที่สถานที่จุด อะไรนะ craft วุธเลยแล้วกันไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาสถานที่สร้างอาวุธเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนี่ก็จะอยู่ตรงอะไรไม่รู้ว่าอยู่ในแผนที่เอ้ยแอดมินวาร์ปมาหาผมเอารถอะไรมาครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็วิ่งไปตรงกล่องนี้เลยนะแล้วเราก็กดเพื่อสร้างอาวุธเลยท่านผู้ชมก็จะมีสนับมือมีดสั้นไม้สนุกไม้กอล์ฟไม้เบสบอลดอกไม้แล้วก็พลั่วนะผู้ชมเปอร์เซ็นต์การตีติดก็จะเท่ากันทุกอันเลยทุกอันเลยผมก็เปอร์เซ็นต์ตีติดทุกอย่างก็ 10% ทั้งนั้นเลยผู้ชมโอกาสการตีแตก 90% กันเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าไม้เบสบอลใช้อะไรครับกันบ้างครับผม ไม้เบสบอลก็จะใช้แร่เฮมาไทย20เงินแดง 1,500 แล้วก็เงินเขียวจำนวน อะไรวะ 10,000 บาทโอกาสการตีเสร็จอ๋อสำเร็จ 50% เราต้องเข้ามาดูข้างในนะผู้ชมข้างนอกมันน่าจะหลอกอ่ะท่านผู้ชมแต่ของใช้น้อยมากๆท่านผู้ชมโอกาสการตีเสร็จก็เยอะพอสมควรนะ นี่ก็จะเป็นที่คราฟเสื้อก่อนนะเราก็กดไปดูผมก็จะมีแร่เฮมาไทแร่หินเกลือเงินเขียวแล้วก็ยืนยันเมื่อตั้งวุฒิเลยสร้างเลยนะโอกาสการตีเสร็จ5สำเร็จ 5% เองท่านผู้ชมคิดเอาดิ น่าจะแบบช่วยได้มากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นที่สร้างปืนช็อตไฟฟ้านะเราก็กด M เลยครับ การสร้างโอกาสการสำเร็จ 10% การสร้างแร่ไอ้ปืนไฟฟ้าก็จะใช้แร่เฮมาไท200เงินแดง 10,000 เงินเขียว 20,000 กดยืนยันเพื่อการสร้างถ้าไม่มีอะไรเราจะสร้างได้ไงบ้าบอเอ้ยแต่ ระบบ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นเลเบลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นเลเบลท่านผู้ชมดูดิเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมสำหรับใครจะมาฆ่ากันตรงนี้ก็มาได้ผมไปเดี๋ยวไปเจอสถานที่ต่อไปเลยครับครับผมตอนนี้เราก็สถานที่คราฟคาชาปองฟรีเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนี่แล้วก็กด M เพื่อดูว่าการคราฟคาปองฟรีนั้นเขามีอะไรให้ใช้ต้องใช้บ้างนะผมกด M เลย การคราฟกระปองฟรีสิ่งของที่ต้องใช้ก็คือแร่หิมะไท10 อันเงินแดง 1,000 บาทแล้วก็เงินเขียว 1,000 บาทโอกาสการตีสำเร็จ 50% แล้วท่านผู้ชม แต่เราไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเรา ไว้ EP หน้าเราจะมาตีให้ดูนะผู้ชมว่าการค้าอาวุธแล้วก็การค้ากระชาปองฟรีว่ามันจะเป็นยังไงไปสถานที่จุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่สุดท้ายของเราที่เราเลือกมาก็คือตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์นะครับท่านผู้ชมนี่แล้วตอนนี้เราก็วิ่งเข้ามาในตลาดกลางเราก็จะมีร้านขายของเต็มเลยร้านแรกก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะเราทับดูว่ามีอะไรขายบ้างนะ ก็จะมีเป็นทางด้านของพวกหมวกกันน็อกสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินราคาก็ตามนี้เลยทุกคนก็มาหาซื้อใส่กันได้นะเท่ๆนะนั่นก็จะเป็นร้านขายแร่นะเรามีแร่อยู่เราไปทำแร่มาแล้วก็สามารถขายนะกด M มาเลย ก็จะเป็นแร่เฮมาไทราคา 40 บาทต่อ1ชิ้นนะผู้ชมนี่ ร้านที่2ก็จะเป็นร้านขายหอยนะ EP นี้เราไม่ได้ไปทำร้านขายหอยเราก็ไปทำ EP หน้าแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลเราก็ไม่ได้ไปตกปลานะ ลืม แล้วก็จะเป็นร้านขายไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นร้านขายแอปเปิลนะท่านผู้ชมเราก็กด M เพื่อขายไปเลยครับ45 บาทต่อลูกนะผมเราได้มา2ได้มา90 บาทเราขายไป2ลูกอันนี้ก็จะเป็นร้านขายส้มนะร้านขายส้มก็ลูกละ45 บาทเหมือนกันเราไม่จ่ายลูกได้มา135 บาท อันนี้ก็จะเป็นร้าน ท่อนซุงก็คือร้านขายไม้นะผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อไก่แล้วก็ขายเนื้อวัวของขายในตลาดก็มีประมาณนี้ก็จะมีร้านอาหารขายด้วยสำหรับใครหิวอาหารก็สามารถมาซื้อแล้วนั่งกินตรงนี้ได้นะผู้ชมโคตรเท่น้องๆส่วนระบบก็เข้าภายในเซิร์ฟก็ประมาณนี้ผมเราพาไปสอนโลกกันด้วยว่าจะมีวิธีสอนโลกกันยังไงได้เข้าใจกันหรือเปล่าไป